ครับผม
นะคะก็ไทยพีบีเอสนะคะร่วมกับ สตาร์ฟีนิกซ์ นะคะก็เรียกได้ว่าบวงสรวงไปนอกจากรถรางนะคะเที่ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังมีรู้จักพี่ยาใจไหมอันนี้ตอนแรกเอ๊ะประโยคคำถามคือเรื่องนี้น่าดูมากเลยนะคะต้องบอกว่าวันนี้ทีมนักแสดงจะมาพูดถึงกันก็เป็นแนวเอ่อ
อืม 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 เออ
feel good comedy ด้วยนะคะเป็นอย่างไรไปฟังจากทีมนักแสดงค่ะ
คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าจะสวยนิดนึงเพราะว่ามีผู้ชายตามจีบหลายคนนะคะ ผู้ชายจีบเยอะแต่จะเป็นใครบ้างเมื่อกี้ก็พี่พี่ลิฟบอกแล้วนะคะ ก็มาจีบยาใจ คนนี้ก็อาจจะมีความ
โดนจีบโดนจีบฮะ
โดนยาใจจีบ คนข้างหลังมีความสัมพันธ์ยังไงกับยาใจต้องรอติดตามค่ะ เรื่องนี้ก็หลายคนก็อยากจะรู้ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมคะก็จะเป็นแนว comedy อืมคือจริงๆพวกเราเล่นยากมากเพราะเราเป็นคนเรียบร้อยกันทั้งนั้นนะคะ
จริงค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนที่อ่านบทเราก็อืมเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ แต่พอได้แล้วโอเคเราก็ทำให้สุดความสามารถนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับการนวดแผนโบราณ นวดแผนไทยนั่นเองค่ะ พวกเรานะคะก็นักแสดงก็จะมีเนส มีน้องมิม แล้วก็มีอ่าพี่คิมมอนนะคะ ไปเวิร์กช็อปการนวดมา เพราะว่าต้องมีการเข้าซีน การนวดจริง ๆ ด้วยนะคะ ต้องจับจุดให้ถูกก็ต้องเรียนกับคุณครูที่มีความความรู้ความเชี่ยวชาญค่ะ
เรื่องนี้สนุกมากฮะเอาจริงๆโอเฝ้ารอละครไทยที่มีลักษณะแบบเน้นอาชีพมานานแล้วก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมีโอกาสได้เล่นตอนติดต่อมาเราก็เข้าใจว่าติดต่อโออนุชิตก็คงจะดราม่าแหละเพิ่งรู้วันนี้แหละว่าเป็น
อืม อืม
comedy
<laughs>
ก็ก็ค่อนข้างเครียดและกังวลจนเหงื่อออกแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ กลางปีก็จะได้ฮากันแน่นอนนะคะ ครบรสค่ะสำหรับละครเรื่องรู้จักพี่ยาใจไหมนะคะ ก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับการนวดด้วยใครที่ชื่นชอบศาสตร์การนวดนะคะ ก็มาเรียนรู้พร้อมกับยาใจได้ เพราะว่าเราเป็นแบบว่ามือมือเทพไปแล้วกับหัตถ์เทวดานะคะเขาจะมีท่าด้วยแต่จะเป็นท่าอะไรยังไงเนี่ยอ่าทุกคนก่อนนวดต่อไปอ่ะจำท่ายาใจแล้วก็ก่อนจะนวดให้คุณแม่ก็ทำท่ายาใจตามก่อนนะคะ ต้องรอติดตามนะคะ ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ พวกเราทีมงาน รู้จักพี่ยาใจทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะคะ เต็มที่หวังว่าทุกคนจะรักละครเรื่องนี้นะคะ
น่าดูทั้งสองเรื่อง
น่าดูทั้งสองเรื่องนี่พูดเหมือนกันเลยจริงน่าดู
ซึ่ง ซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีละครอยู่เรื่องหนึ่งอะไรนะจากลุ่มน้ำ
ค่ะ อะไรนะ
สักอย่างหนึ่งที่มีเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมการไล่รำของพม่าตอนนั้นดังมากก็ไทยพีบีเอสเหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าละครทีวีตอนนี้ดีทุกช่องดีทุกเรื่องใครเป็นแฟนแนวไหนชอบแบบไหนก็
ค่ะค่ะ เออ อ๋อค่ะ อืม ต้องไปดูต้องไปดู ค่ะ ถูก ค่ะ
เลือกชมได้ตามอัธยาศัย